Journey with Euro Cake Unseen Bangkok สนับสนุนโดย ยูโร่เค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา
หลังจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะฝันพาคุณผู้ชมไปดูวิถีชีวิตริมคลองแท้ๆที่ชุมชนพูนบำเพ็ญรวมถึงขึ้นไปดูอู่จอดเรือของชาวชุมชนที่นี่กันไปแล้ว สัปดาห์นี้ Journey with Euro Cake Unseen Bangkok ค่ะฝันยังอยู่ที่ชุมชนพูนบำเพ็ญค่ะ แต่ว่าจะขึ้นฝั่งไปจากคลองบางเชือกหนังเนี่ยมาบ้านขนมไทยกันบ้าง จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปพบกับป้าจุ๋มผู้สืบทอดสูตรขนมไทยมงคลจากบรรพบุรุษที่จะมาสอนฝันในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะป้าจุ๋มคุณผู้ชมค่ะ
สวัสดีค่ะ
Journey with Euro Cake Unseen Bangkok สัปดาห์นี้นะคะฝันจะมาทำขนมไทยกับป้าจุ๋มค่ะ แหมปกติเนี่ยเน้นรับประทานอย่างเดียวค่ะป้าจุ๋ม
ค่ะ
ครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งแรกเลยมั้งที่เป็นขนมไทยที่สืบตำนานมาอย่างช้านานอุ๊ยเดี๋ยวไปนั่งคุยกับป้าจุ๋มดีกว่า แต่วันนี้นะคะรับรองว่าฝันทำแล้วต้องออกมาสวยและอร่อยแน่นอนค่ะ รบกวนด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
ไปค่ะ
เชิญเลยค่ะ
นี่ค่ะ ฝันทำเสร็จแล้ว <laughs> ล้อเล่นค่ะ นี่คือตัวอย่างนะคะ ที่ป้าจุ๋มเอามาให้ดูใช่ไหมคะ
ค่ะ
มีอะไรบ้างคะตรงนี้
ตรงนี้ที่ทำอยู่นะคะ ก็มีผกากอง
ค่ะ ที่เป็นกลีบๆอือฮึ
อันนี้จ่ามงกุฎหรือดาราทอง อันนี้มงกุฎเพชร
ค่ะ
อันนี้เสน่ห์จันทร์ค่ะ แล้วก็ทองเอกมะลิ
ค่ะ
ทองเอกอัดพิมพ์
ขั้นตอนแรกทำอะไรบ้างคะป้าจุ๋มเริ่มเลยดีกว่า
ของขวัญ ก็จะมีช่อม่วง
ค่ะ
นะคะ ช่อม่วง แล้วก็ไม้สำหรับช่วยพยุงของเราในนี้แหละ
ทองเหลืองเลยนะ
นะคะช่อม่วง
อ๋อ
ใช้ในการทำขนมมงคลนี้ตลอดเลย
แค่สองอย่างเองเหรอ
ใช่ แล้วก็จะมีเนื้อขนม
นี่แล้วมีลายตรงนี้
ก็จะเป็นแป้งผกากอง มีหลายสี
อืม
ให้เลือกว่าจะรับสีไหน ชอบสีไหน
ค่ะ อ่าฮะ
ก็จะมีไส้เขาด้วย
อ๋อมีไส้ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นไส้ผกากองของเรา
ค่ะ
เราจะใช้ทองเอก
สูตรบ้านขนมไทยป้าจุ๋มเท่านั้นนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ เราก็จับแป้งตัวนี้คือแบ่งมาเรียบร้อยแล้ว เราต้องขึงแป้งก่อน
อืมครึ่งก่อน
ขึงแป้งให้นิ่ม เพราะว่าถ้าเกิดไม่นิ่มแล้วเวลาปั้นมันจะไม่เนียน
อ่าฮะ
นะคะ เมื่อเราขึงแป้งโอเคแล้วว่ามันนิ่มนุ่มแล้วเราก็ปั้น
ค่ะ อ่าค่ะ ปั้นให้กลมๆเหรอ
ปั้นให้กลมๆ สองมือเราเนี่ยแหละค่ะ <laughs>
อันนี้แหละตัวยากเลยตัวให้กลมเนี่ย
เดี๋ยวให้กลมนะคะ
แต่คุณผู้ชมไม่ต้องห่วงนะคะเพราะว่าอันนี้แหละฝันกินเองอยู่แล้ว
ทำอย่างนี้
แล้วก็แบนๆ
ให้มันแบนๆ ขึงนิดๆนิดๆ ไส้วางไว้ตรงกลาง
ตึ้ง
แล้วเราก็หุ้มไส้ซะ
มุมใส่ซะ
ใช่ค่ะ
ปิดให้สนิทไหมคะหรือว่าอ๋อ
สนิทค่ะสนิท ไม่สนิทเลย ต่อไปเราก็ใช้อันนี้ช่อม่วง
ใช้อันนี้เอาแล้วมาแล้ว
นะคะช่อม่วงมันก็จะมีอยู่2ด้านนะคะด้านแหลมเห็นไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีด้านข้าง
อือฮึ
นะสองข้างแต่ทำผกากรองเราจะใช้ด้านนี้เจาะลงไป
ค่ะ ได้ใช้ด้านแหลมอ่าฮะ
นะคะเราจะใช้จุดศูนย์กลางทำให้เป็นคล้ายๆเกสร
อืม
ปักลงไปตรงกลาง
อือฮึ
เจาะแล้วก็บีบเบาๆดึงขึ้น บีบแล้วก็ค่อยๆยก นั่นแหละ
แกมันเหมือนแหนบไงมันดีดออก
ได้ค่ะ อันนี้หนึ่งเลยไหมคะหนึ่งกีบแล้วนะที่สองก็เหมือนกันเว้นนิดเดียวลงไป
ค่ะ โอ้โหเมื่อไหร่ครบ เมื่อไหร่ครบเนี่ย
สี่ด้านสี่กีบเองอันนี้ครบหนึ่งรอบแล้ว
ทำไมป้าครบเร็ว เห็นไหม
<laughs> ป้าชำนาญ <laughs> สองชั้นแล้วเห็นไหมคะ
ค่ะ
ชั้นในอ
อัา
นนี้ชั้นที่สองชั้นที่สามก็สับปากอันแรกเหมือนกันคือตรงนี้
อ๋อฝันรู้แล้วมันต้องดึงออกเยอะๆ
ค่ะแล้วก็กีบแล้วก็ดึงมานิดเดียวบีบเบาๆอะค่ะต่อไปก็กีบชนกีบไปเรื่อยๆ
อันนี้เนี่ยได้สูตรขนมไทยมาจากไหนอะคะ
จากคุณแม่แฟนค่ะ
อืม
คุณแม่เป็นช่างขนมหวานด้วย
โอ้โฮถ้างั้นก็สืบทอดหลายสิบปี
หลายสิบปีเลยตัวนี้
งั้นก็พูดได้ว่าเป็นขนมไทยโบราณแบบต้นตำรับแท้ๆ
จริงๆ ค่ะ
สูตรของแท้เลย
ใช่ค่ะ
โอ้โฮแล้วอย่างงี้คุณป้าจุ๋มขายที่ไหนทำขายที่ไหนบ้างคะ
ขายอยู่ที่ชุมชนพูนบำเพ็ญนะคะตลาดบ้านไม้ชายคลอง
อือฮึ อ
นะคะถ้าเกิดว่าต้องการจะมาชิมมาชมแล้วก็มาสั่งขนมก็มาที่ชุมชนพูนบำเพ็ญตลาดบ้านไม้ชายคลองเสาร์และอาทิตย์ค่ะ
ืม เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว อะผกากองดอกแรกในชีวิต นักเรียนดีเด่นวันนี้คุณครูให้กี่คะแนนคะ
ให้เต็มที่เลยค่ะ10ไปเลย
อ้าว
ตบมือด้วย
คะแนนพยายามเนาะป้าจุ๋มเนาะได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้วนะคะตอนแรกเนี่ยฝันคิดว่าเขาจะเป็นบล็อกเป็นพิมพ์ไว้แต่ไม่ใช่ค่ะหยิบมือจับมือทุกชิ้นทุกงานไทยงานประณีตจริงๆค่ะถ้ามีเวลามากกว่านี้เดี๋ยวฝันจะทำให้ครบเลยแต่วันนี้เราเวลาน้อยนะคะขอบคุณป้าจุ๋มนะคะวันนี้ไปก่อนขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณขวัญค่ะ
ดาราทองหรือจ่ามงกุฎ ถ้าทำอันนี้ไม่เสร็จแล้ววันนี้ คุณป้าทำไปเลยค่ะเดี๋ยวหนูกินเอง <laughs>